and you mentioned something very important tucker that you know immigration isn't just about the rule of law it's also about the opportunity for americans to get jobs that otherwise go <laughs> to of driving the unemployment <laughs> down ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อของที่ร้านเอเชียค่ะก็วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะก็เดี๋ยวเราไปซื้อของกันเพราะว่าวันนี้เขาจะลงของสดพวกผักสดอะไรพวกนี้เยอะนะคะเราไปดูกันค่ะแล้วก็หลังจากไปที่เบสเอเชียแล้วนะคะเบสเอเชียมาร์เก็ตนะคะเราก็เียวก็จะไปแวะที่คอรสก ค่ะเพราะว่าวันนี้วันธรรมดาคอสโก้จะเปิดถึงสองทุ่มนะคะเนาะคะเพืนะนี่ก็ไปกับคุณสามีค่ะเพื่อนคู่ใจเหมือนเดิมค่ะก็จะไปที่คอสโก้ไปซื้อของใช้จำเป็นนิดหน่อยค่ะแล้วก็ จะรับทานอาหารเย็นที่คอสโก้เลยเป็นอาหารง่ายๆนะคะเพราะว่าวันนี้ทุ่ครึ่งเรามีประชุมที่สมาคมค่ะวันนี้ก็เลยทําหลายอย่างเลยนะคะก็ได้หลายอย่างก็จะไปที่ร้านเอเชียค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไปซื้อของคอสโก้แล้วก็ไปประชุมที่สมาคมเป็นการประชุมบอร์ดสมาคมประจําเดือนนะคะวันนี้ก็วันที่ห้สิบสองที่เกี่เียเี วันนี้ก็เป็นวันที่22นะคะของเดือนตุลาค่ะก็เป็นวันประชุมบอร์ดสมาคมุนะคะก็ ร่างจากเราไปคอสโก้เสร็จก็จากแต่พูดมาคุณวันนี้อากาศหนาวมากอากาศหนึ่งพุ่งสูงเลยค่ะใกล้จะติดลบแล้วค่ะวันพรุ่งนี้ก็อิมาจะตกทั้งวันเลยนะคะ100เต็มเลยค่ะวันพรุ่งนี้นะคะก็ยรียัพร้อมแล้วยีงพรีเทียมพร้อมแล้วค่ะุดอย่างก็เกข้ามาไว้ในบ้านแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น to say Were you telling the truth when you denied any involvement with foreign agents and To gain influence, and when you said you had no knowledge of your son's business, are you telling the truth now when the evidence contradicts everything? Which is it? You are lying now, you're telling the truth then? I don't think you can answer I think fuel and stuff for us. You can't run a presidency or country from the basement yeah, neighborhood yeah, neighborhood yeah. Yeah. And finally I really think he needs to, <coughs> to appeal to a <coughs> bipartisan <coughs> fashion. He has to say whether the Republican <coughs> or Democrat, <coughs> red or blue, liberal or conservative, you don't have a country if you don't have a place, if you don't have a border, if the people in Washington are going to sell their souls to help the foreign countries destroy your souls. And finally, America, Joe Biden said, was an old idea. Wrong tense, wrong now. America is a reality. It's a really living reality we saw in World War I, World War II. We see it right now, and I think that bipartisan appeal will be very effective with swing voters. It certainly is a reality. The rest of us live here, for example, and so do our kids. victor name hansen, Hanson. Great to see you, Frank. Thank you for that. Thank you. Thank you. The incumbent president of vice president of the United States, together for the last time together on a debate stage in about 10 minutes. Be back tomorrow 8 p.m. Eastern to recap what you're about to see tonight. But first, we're going to head over okay? to Brett Baer and Martha McCallum as they count down tonight's final presidential debate. เหมือนมีจะมีฝนด้วยนะคะดูสิคะดูท้องฟ้าเหมือนมีก้อนเมฆด้วยเหมือนฝนจะตกท<ม>ั้ฝนตกทั้งหิมะตกเลยค่ะวันนี้คืนนี้นะคะคจะเป็นยังไงคะ่ะคุยกันต่อค่ะที่ให้ดูวิวแล้วเนะวาะก็เดี๋ยวดูวิวด้านหลังด้วย even times. The new developments on away at a Biden อากาศหนาวเรื่องห e าวนั่นหนาวมาถึงแล้วหนาวก็ทักทายทุกคนนะคะที่อยู่ต่างประเทศค่ะก็ให้น้องๆนะคะเพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพนะคะก็พยายามรักษาสุขภาพตัวเองนะคะให้ออกหัวแล้วก็ดูแลสุขภาพอย่าไม่เจ็บอย่าไข้นะคะขอให้ พิสุขภาพระนายทียแข็งแรงค่ะสุสขค่ะอยู่เมืองนอกก็จะลำบากหน่อยช่วงตกเออช่วงหิมะตกนะคะอากาศหนาวค่ะทุกคนก็จะต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็ได้อากาศหนาวด้วยอะไรด้วยค่ะการขับรถขับราก็ต้องะร,ระมัดระวังนะคะน้องก็ให้ระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพ ตอนนี้พี่อาก็กำลังจะไปที่ ราคาเดียค่ะไปซื้อห่านกันทุกน0ไปซื้อน้ำปลาค่ะน้ำปลาขสุดท้ายแล้วนะคะน้ำปลาจะหมดแล้วจะไปซื้ปลาไวเพราะว่าที่ขวดชอบทำน้ปลาวก็ทำน้ำปลาทานกัเนือแดดเดยวันนี้ก็จะไปซื้อเนื้อนะคะมาทำลูกินค่ะ้ก็จะทำลูกชิ้นนะคะเดี๋ยววันที่หิมตกวันพรงนี้เรามาทำลูกชิ้นกั Dollar policy. Remember, <laughs> <call> Big <laughs> Big <laughs> Lou. he's like you, except he's only on number two. Call term provider 800 511 3535. That's 800 511 3535. For a million dollars in term life insurance that you can live with, call Big Lou at 800 511. Do you owe back taxes to the IRS? Penalties and interest? Come be fast. เป็ส hmm. mm ื้ออาหารค่ะปสื้ออาหารมาไว้รับทานพี่ก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ยพี่ก็จะซื้อของไว้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าอย่างซื้อมาเก็บไว้ในช่องแช่เย็นไว้เพราะว่าอากาศหนาวบางทีเวลาหิมะตกเนี่ยก็เวลาคุณแจ็คไปทํางานพี่ก็ไม่อยากจะขับรถออกมาซื้อของคนเดียวนะคะเวลาหิมะตกนี่ก็ขับรถลำบากค่ะก็ซื้ออะไรที่พอตุนได้มาเก็บ แช่เย็นไว้ก็เรามาแช่เย็นกันค่ะซื้อมาแช่เย็นไว้ทักทายนะคะทุกคนที่เพิ่งเข้ามาอาชมวีดีโอค่ะตอนนี้ก็ อรวีชาแนลแม่บ้านอเมริกานะคะไลฟ์สไตล์อิน s a ค่ะก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะก็เพิ่งทำช่อง YouTube ใหม่ค่ะขอกำลังแรงใจจากทุกคนนะคะขอให้ช่วยกดติดตามนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์เพื่อที่คนจะได้เห็นวิดีโอของพี่อรวีนะคะก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะก็จะสู้ๆค่ะหนทางอีกยาวไกลแต่ว่าก็จะสู้แล้วก็ทำคลิปวิดีโอ ออกมาเรื่อยๆนะคะก็หวังว่าจะได้รับการติดตามมีอะไรก็สามารถติชมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าก็ยังใหม่ในการทํา y o YouTube ค่ะก็ขอกําลังใจจากทุกคนด้วยค่ะแต่นี่รถเราติดไฟแดงอยู่เล้วข้างหน้าก็เป็นคอสโก้นะคะแต่ว่าเราจะไปที่ร้านเอเชียก่อนแล้วเราถึงจะกลับมาที่คอสโก้ค่ะมาซื้อของที่คอสโก้แล้วก็เราก็จะไปประชุมที่สมาคมค่ะวันนี้ So, this notion that uh, there will be no interruptions is simply not going to be the case just at the beginning uh, when we get to each topic. ใกล้ถึงแล้วค่ะไม่ไกลค่ะไม่ไกลาจากบ้านค่ะ so here, ียร้าน,นอิเชียร้านนี้ไม่ไกลาจากบ้านร้านนี้จะดีตรงที่ว่าพี่เอวชอบมาซื้อของเพราะว่าราคาเขาขายไม่แพงแล้วก็เขามีมบัตรลดส0ให้พี่ด้วยค่ะเพราะว่าใช้บัตรของอ ซีเนียนะคะลด10%ราคาถูกด้วยแล้วก็เราได้ลดอีก10%พี่อริก็เลยชอบมาซื้อของที่ร้าน Best Asian นะคะค่ะเดี๋ยวใกล้ๆถึงร้านพี่อริก็จะคุยกับน้องๆอีกทีหนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านค่ะค่ะนี่ก็เป็นถนนหนทางในสโปลแคนนะคะสโปลแคนก็เป็นเมืองเล็กๆค่ะ ่ล้อมรอบด้วยภูเขาเล็กๆค่ะอากาศดีตลอดทั้งปีถ้าปีไหนไม่มีไฟป่านะคะอากาศจะดีมากๆนะะท่าทิศกำลังจะรับขอบฟ้าตอนนี้เวลาก็ประมาณ5้าโมงห้นาทีค่ะ And wonder how much will so tonight. What wonder tonight then do I will how so you he much เพื่อนๆนะคะน้องๆไปซื้อของที่ร้านเอเชียค่ะ อากาศหนาวมากมากเลยนะคะใกล้จะติดลบแล้วค่ะวันนี้ก็หนึ่งองศาคืนนี้ก็คงจะติดลบแล้วก็พรุ่งนี้ก็อิมาจะตกทั้งวันเลยค่ะก็ความหนาของอิมา ขุนข่าวบอกว่าประมาณสามถึงห้านิ้วนะคะ ก็ตกเยอะยพอสมควรค่ะวันพรุงนี้เดี๋ยวพี่อารวีก็จะทำวีดีโอมิมาตกมาให้เพื่อนๆน้องๆนะคะที่ชมบรวีชาแนลได้ดูนะคะบรรยากาศที่มาตกวันนี้ค่ะเราใกล้จะถึงร้านเ e s t a s ช a แล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศท่าที่ตกดินด้วยท้องค้าข้างหน้าดู่นสีเหลืองทองเลยค่ะเพื่อมีเป็นคนชอบเวลาถ้าที่ตกดินเนี่ยชอบมาก ชอบดูพระาทิตตกดินแต่อากาศที่นี่หนาวเกินออกมาอยู่ข้างนอกก็หนาวเกินค่ะก็เป็นไลฟ์สไตล์ของพี่อวีที่อยู่ในสหรัฐอเมรกานะคะก็เรียบง่ายๆค่ะวิถีชีวิตแม่บ้านที่ใช้ชีวิตในต่างแดนก who He is. He's vigorous. He is. Naka, uh, he is and by the way, think those are uh, something worthy of a demerit. Uh, most Americans prize those qualities in a person's nature. Uh, and I think ka. the president should sure use his great sense of humor. Uh, and I emulate the 50 Cent, who said the reason he wouldn't vote for Biden and wants Trump is he 50 Cent doesn't want to be. ใกล้ถึงแล้วค่ะ,อะสองฝั่งทางนี้ก็จะมีร้านอาหารคนจีนนะคะ,ะร้านจีนอยู่เที่ยวีเป็นคนที่ถ้าออกมารับทานอาหารข้างนอกก็คือมารับทานร้านอาหารที่เป็นพวก ร้านสเต็กร้านอะไรอาหารทุกคนเมกันนะคะแต่ถ้าเป็นอาหารเอเชียรหรืออาหารอะไรพวกนี้พี่ก็จะชอบทําเองชอบทํารับทานเองมากกว่าค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบซื้ออุปกรณ์อะไรไปไว้ก็จะทําทานเองมันจะถูกรสชาติก็จะถูกใจเรามากกว่าเรามารับทานข้างนอกค่ะ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะคะน้องๆอยากให้เห็นหน้าร้านของร้านนะเอเชียที่นี่เป็นยังไงเป็นร้านเล็กๆค่ะเมืองสโอคแคนเป็นเมืองเล็กๆนะคะเพื่อนๆเราไม่ค่อยมีอะไรมากมาย เมืองใหญ่จริงๆก็คือเมืองซีแอตเทิลนะคะก็ต้องขับรถไปประมาณ4ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะและช่วงนี้ก็เราก็ติดโรคระบาดด้วยพี่ก็ไม่ไปไหนเลยก็พยายามดูแลร่างกายดูแลสุขภาพตัวเองเพราะว่าอายุอย่าง55ปีขึ้นไปเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายมากเลยขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนค่ะและก็ทั้งที่อยู่เมืองไทยด้วยค่ะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงร้านเ<อ>บสเอเชียแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเลี้ยวเข้าร้านแล้วนะคะโอ้คนเยอะเลยวันนี้เพราะว่าวันพฤหัสเนี่ยของจะมาเยอะนะคะ เด็ดค่ะร้านที่พี่อวีมาช็อปนะคะ Base Asian Market ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูในร้านนะคะ ค่ะตอนนี้พี่อรีก็จับจ่ายซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ท,ทําวิดีโอเพราะว่าคนเยอะมากๆค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วก็เขาลงของสดเยอะเลยนะคะวันนี้คนมาจับจ่ายซื้อของเยอะมากเลยก็เลยเกรงใจนะคะก็เลยไม่ทําวิดีโอแต่พี่อรีก็ซื้อของได้เยอะทีเดียวะคะ่ะวันนี้ก็ได้หน่อไม้สดได้ผักชะอมได้ฟักทองนะคะได้มะเขือนะคะได้ถั่วฝักยาวแล้วก็หน่อไม้แล้วก็กรแบบะทินะคะ ที่ชาวเกาะน,นะคะแล้วก็ได้แหนมไปไว้รับทานแล้วก็ได้พริก,กสดนะคะได้ขนมไปฝากคุณสามีนะคะ <Wow. S 1> ก็เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วเราไปดูกันค่ะว่าพี่ได้อะไรมาก,ก็วันนี้ไม่ซื้อของอะไรเยอะนะคะเพราะว่าก็เออได้ตับด้วยแล้วก็ได้อดอกขึ้นช่ายนะคะ <Wow. S 1> เดี๋ยวไปผัดตับใส่ดอกขึ้นช่ายกันค่ะ <Wow. S 1> ไม่ได้ทานานานแล้วนะคะ <Wow. S 1> วันนี้ก็เนี่ยคะ่ะบรรยากาศภายในร้านนะคะ กี้ตอนพี่ซื้อคนเยอะมากตอนนี้คนก็รอคิวจ่ายตังคนะ,คะก็ไว้เดี๋ยวไปถึงบ้านเรามาดูกันค่ะว่าพี่ได้อะไรบ้างนะคะตอนนี้กำลังรองเข้าคิวชําระเงินค่ะไว้เจอกันที่บ้านนะคะทุกคน